สวัสดีครับ พบกับคลิป รีแคป กับกุมารดำนะครับผมอ่ะวันนี้นี่หลายๆคน request มาอยากดูช็อตเด็ดๆนะครับ บอกว่าที่ผ่านมานี่มันก็เด็ดแล้วแหละ แต่ว่ายังเด็ดไม่พออ่ะวันนี้จัดให้เลย จะเด็ดขนาดไหนครับ ตามไปชมครับ นี่แหละครับ คู่นี้ พรเสน่ห์ ศิษย์มนต์ชัยกับศักดิ์สุริยาไก่ย่างห้าดาวครับ พี่เนก็ จุดขายของเขาคือหมัดครับ ส่วนศักดิ์สุริยา มวยแข้งครับ ตีนซ้ายครับ อืมปักหลักบวกกันเลยครับ คู่นี้ชกกันในศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับ สิบเจ็ด พฤษภาปี ห้าหก ครับ แล้วดูครับ มันน่าตื่นตาตื่นใจตรงไหนครับ ดูครับ เนี่ยครับเพราะเขาแลกกันแบบเนี้ยครับ โอ้โห คือ ต่างคนต่างเจ็บอะไม่ยอมกันเลยครับ ดูครับ ปักหลักครับ ไอ้ที่ว่าเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ปุกปักปุกปักกันอยู่เนี่ยครับ เอาสิ เอาสิ มา มา มาสิ โอ้โห มีดคนละเล่ม ขวานคนละด้าม ใครโดนใครลงครับ สุดท้ายนี่ครับ แม่หมัดไม่เอาก็ได้ สุดท้ายเตะก้านคอครับ อ่า พี่เนบอกผมไม่ได้มีแต่หมัด <laughs> เพชรฆาตเสียงเหน่อครับ พรเสน่ห์ ศิษย์มนต์ชัยครับ ผมไม่ได้มีแต่หมัดนะ นี่ครับดูครับ รัวกันอยู่ครับ คือพรเสน่ห์ก็พร้อมที่จะโดนเหมือนกันครับ แต่ว่าโอ้โหความแม่นยำ อ้าวในเมื่อหมัดหลบได้ใช่ไหม โอ้โหรัวกันอยู่พักหนึ่งครับ ปุกปักปุกปักอยู่ครับ พี่เหน่ก็โดนครับ แถมหน้าแหกต่างหาก นี่เอาไปเลย ของฟรีจากเมืองกาญครับ คือเป็นช็อตที่ แฟนมวยนี่ยืนกันตัวเกร็งนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะลงครับ ศักดิ์สุริยาก็พยายามจะบวกด้วยครับ ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ พรเสน่ห์นี่ก็โดนครับ เนี่ยครับโดนคางก่อนด้วยครับ แต่ว่านี่ฮะโอ้โห ไม่ได้อยู่ในสัญญาครับแม่ต่อยหมัดกันอยู่ดีๆครับ พี่แกพกแข้งมาด้วยครับ พรเสน่ห์ ชนะน็อกไปในยกที่สองครับ หลังเลือดคว้าชัยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกขวัญใจของใครหลายๆคนครับ พรเสน่ห์ ศิษย์มนต์ชัย ชกทีไรนี่ โอ้โห หัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ เอาละครับ นั่นก็เป็นช็อตที่ ผมมองว่ามันดุเดือดนะฮะ แล้วก็เป็นช็อตที่รู้สึกว่าพิเศษเหลือเกินแม่รัวหมัดกันไม่หยุดเลยนะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เอาละวันนี้ลากันไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ